คุ้มไม่คุ้ม หนุ่มยอมกินเกลือ 4 ถุง เพื่อแลกกับเงิน 60,000 เมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมา นายอังกุลสุปริยาดี เน็ตไอดอลชายชาวอินโดนีเซีย ได้รับประทานเกลือจำนวน 4 ถุง เพื่อแลกกับเงินและยอดไลค์ โดยนายอังกุลสุปริยาดี เป็นเจ้าของบัญชี TikTok อังกุลสุปริยาดี มีผู้ติดตามกว่า 3.2 ล้านคน ซึ่งเขาโด่งดังมาจากการกินของแปลกๆ เช่นกินพริก กินหัววัว กินแพะทั้งหัว ล่าสุดเขาก็ได้รับคำท้าให้กินเกลือจำนวน 4 ถุง เพื่อแลกเงิน 30 ล้านรูเปียอินโดนีเซีย หรือราว 6.4 หมื่นบาท โดยอังกุลได้เทเกลือใส่จานและกินไปเรื่อยๆ โดยไม่กินน้ำ ซึ่งเขาก็กินจนหมดและได้รับเงินจำนวนดังกล่าวไป แต่ดราม่าเกิดขึ้นตรงที่ว่าเขาไม่ได้ขึ้นเตือนว่าสิ่งที่ทำเป็นการกระทำที่ไม่ควรลอกเลียนแบบอย่างยิ่ง แต่ถึงอย่างไรก็ตามคลิปดังกล่าวกลับมียอดวิวสูงถึง 23.2 ล้านวิว เป็นเหตุให้ถูกวิจารณ์อย่างหนักจากชาวเน็ต เพราะการรับประทานเกลือมากขนาดนั้น ย่อมส่งผลเสียต่อร่างกายขั้นรุนแรง ซึ่งคลิปนี้อาจเป็นตัวอย่างไม่ดีให้กับเยาวชน และเด็กที่ขาดวิจารณญาณในการไตร่ตรองได้ โดยเกลือนั้นสามารถส่งผลเสียต่ออวัยวะสำคัญภายในร่างกาย หากเรารับประทานเกลือมากเกินไป อาจมีความเสี่ยงในการเป็นโรคความดันโลหิตสูงได้ เนื่องจากเกลือเป็นปัจจัยที่ทำให้ร่างกายกักเก็บน้ำเพิ่มมากขึ้น และปริมาณน้ำในร่างกายที่มากขึ้นนั้นทำให้ความดันโลหิตเพิ่มขึ้น รวมทั้งทำให้ไต หลอดเลือด หัวใจ และสมองต้องทำงานหนักขึ้นด้วย